กราบสวีดัสกราบสวัสดี สวัสดีทุกท่านผู้ชมทั้งหลาย วันนี้เรามาอยู่ในงานวัดไม่ใช่นะครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการอัปเดตนะในแต่ละ อย่างกันนะว่ามันมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะเรามาที่ Lucky Box ละกันนะครับ นี่เนี่ยจะเป็น Night Star Lord นะครับ จะเป็นรถนะฮะใช้คูปองนี่คือรถมันเหมือน Twin Ares เลยนะ แต่ว่า มันเปลี่ยนสีไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ skill ของมันเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูแป๊บหนึ่ง skill ของมันก็ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะ เพราะว่ารถคันนี้ก็เห็นคนใช้กันเยอะอยู่พอสมควรนะครับ นี่ Night Star Lord นะฮะ การ drift นะครับที่มีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับ และเวลาไม่ได้ boost นะครับเร็วขึ้นกว่าปกตินะครับ เมื่อใช้ nitro นะครับทุกๆ 3 วิจะได้รับ Enhance 10%เลยนะครับ แล้วก็ความเร็วสูงสุดเนี่ยเพิ่มขึ้น 4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเป็นเวลา 7 วินาทีเลยนะครับ เรียกได้ว่า มี 3 skill เลยนะครับเราไปเปิดกันนะฮะสำหรับรถ Star Lord คันนี้นะ แต่ว่ามันต้องใช้คูปองอะดิ คูปองเราก็ไม่มีด้วยนะครับอ่ะกดไปไม่เป็นไร ปึ๊บโอเค ชุดผู้ชายสวยแบบวะ เอ้ยชุดผู้ชายก็โอเค เปิดไป ไม่ได้อะไรเลยนะฮะทุกคน โอ้โห ซื้อไป พอลด30 วันไป นั่นไง แม่ ขอปุ๊บได้ปั๊บอะนะ <laughs> ไอ้รถคันนี้ยังไม่ได้เลยนะฮะ มันต้อง190โอ้โหเอาเปิดไปอีกสักหน่อยละกันนะฮะเผื่อได้ชุด โอเคได้ปีก นะครับ เปิดไปอีกสัก2 ครั้ง โอเค คูปองหมดพอดี มงกุฎ โอเค ทรงผม 130 ไม่น่าจะพอนะฮะพอเท่านี้แล้วกันนะครับ โอเค ก็รถคันนี้นะครับ ก็วิธีการอัปเกรดนะ เราก็ดูในนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปหาที่ไหนนะ ไม่ต้องมาถามนะครับ นี่ มันก็แนะนำสายเลสซิ่งนะครับ ก็กดอัพเต็มไปเลยนะ มาฮะ ก็การอัพนะครับ มันก็จะมีขวา ซ้ายนะครับ ขวาซ้ายแค่นั้นเองนะฮะ เฮ้ย มี5 boost นะครับทุกคน เป็นรถสายฟรีที่ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะ สวยมากเลยนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าความเร็วมันจะเท่าไหร่กันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ มันมีอัปเดตใหม่นะฮะ ชื่อว่า Top Speed นะฮะ Top of Speed นะครับ ในด่านนี้นะฮะ หรือว่าในด่านต่างๆนะครับ มันเหมือน เขาเรียกว่า สิงห์สนาม แต่สิงห์สนามในครั้งนี้นะครับ เราสามารถที่จะ เรียกได้ว่าเป็นหลาย หลายสนามได้อะคือปกติสนามสิงห์สนาม เวอร์ชั่นแรกเนี่ยจะเป็นแค่1สนามเท่านั้นนะครับ1คน แต่ว่าคนเดียวเนี่ยสามารถเป็นสิงห์สนามได้ ทุกด่านเลยนะครับ อยู่ที่ว่าคุณจะเร็วแค่ไหนนะครับ นี่คือแต่ละคนคือไม่ยอมกันอ่ะไม่ยอมกันหมดเลยนะครับ คือไม่รู้จะไปด่านไหนดีนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูความเร็วกันนะสำหรับรถคันนี้นะครับ 243 นะ Double Boost นะครับ 309 309.2 นะ สกิลติดแล้วนะครับ 313.2 ก็โอเคเลยนะ ก็เร็วใช้ได้นะครับ โอ้ยโอ้ย โอเค นะฮะ มันก็เพิ่มขึ้น 10% อ่ะ ก็ค่อนข้างที่จะ ถ้าเกิดว่า ถามว่ามันโอเคไหม มันก็ไม่โอเคนะครับ เพราะว่ามันแค่ 10% นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าในโค้งโค้งหนึ่งที่แบบว่าเราดิฟไม่พออะไรเงี้ย มันก็อาจจะช่วยได้นะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสิงห์สนามกันนะ เอารถคันนี้แหละไปชิงสิงห์สนามกันว่าจะได้ที่เท่าไหร่นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถคันนี้จะทำเวลาในด่าน City 11 ได้เท่าไหร่นะ แต่ว่าคนอื่นน่าจะได้เร็วกว่านี้นะครับ
Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair.
รถคันนี้มันจะมีข้อเสียนะฮะที่แบบว่า เขาเรียกว่า มัน ในตัวมันหมดเร็วเกินไปนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เลย 59 โอเค โอ้ย มันน่าจะไวกว่าได้กว่านี้นะครับ แต่ว่าก็ได้เท่านี้ก็โอเคอยู่นะ เพราะว่ามี CU ไปช่วยนะครับ เอ้ย เรามาอยู่อันดับที่7เลยอ่ะ เอาดิ คือเอาเรื่องนะครับ มาอยู่อันดับที่7เลยนะ โอเค เราอันดับที่7นะครับ R6 นะ นอกนั้นไอ้โอ้โห 1 ถึง 5 นี่คือ 1.52 หมดเลยนะครับ เรียกได้ว่าโหดร้ายโหดร้ายจริงๆนะครับไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนด่านสักหน่อย เอาเป็นด่าน ด่านนี้แล้วกันเนาะ นี่โอเค เรามาลองกัน 1.42 ใช่ไหม 43 โอเค กดไป <coughs> มาฮะ ในด่านนี้ส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นCommander นะครับ SPX แต่เราไม่ใช้นะฮะ เราจะใช้รถคันใหม่ เราจะลองเข้าทางลัดนี้ดูนะ เอ้ย <laughs> เราเข้าไม่ได้ เราคือมันโอ้ย คือมันต้องดิฟอะ ไม่ใช่สิมันต้องดิฟเข้าเปล่าวะหรือว่ามันพุ่งไปเลย ไม่รู้เหมือนกันฮะ นี่เอาดิ ก็มาดิครับ โอ้โหถ้าไม่พลาดนะบอกเลย 4-3 สบาย มาเรามาต่อในด่านดราก้อนเกต คิดว่าจะได้เท่าไหร่ ผมว่า 3-4 ก็น่าจะ ยากอยู่นะ เฮ้ย รถไหล
Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh.
โอ้โหรถแรงรถแรง
Swim the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out.
เฮ้ย 3-3 ว่ะ เอาเรื่อง ใช้ได้อยู่นะ คือ
Out of
แรงแรงเหมือนกันนะแรงแรงมาก <laughs> เฮ้ยอยู่โอ้โหอยู่ที่อันดับ 13 ว่ะ
lies.
มาฮะ
Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's
ด่านนี้ก็ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะ แต่ก็ 17 ได้อยู่มั้ง ถ้ามี CU นะครับ
like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more
ไม่รู้เขาเล่นกันอย่างนี้หรือเปล่านะ
to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out.
โอเค
Get me out of now. To where we started out. Get me out of now.
โอ้ย ปึ๊บ โอเค 16 17โอ้โห 16.73 79 new record เลย เอาเรื่องเอาเรื่องแล้วคันนี้นะครับ หรือว่าเราไม่ได้เล่นมา <laughs> มันก็เลยเวลามันไม่ได้อัปเดตอ่ะเราอยู่อันดับที่ 6 นะครับ มาครับ ด่านนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นนานเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยเจอใน rank เท่าไหร่เลย เอ้ย เล่นแต่ battle นี่หว่า ลืมไป ไป ไม่ได้ rank racing เลยนะ เอาตกอีกแล้วอ่ะนิว โอเค แก้มาได้อยู่ โอ้โห ไม่ขึ้น โอเค ดิฟสวย ดิฟสวย 52 53โอ้ถ้าไม่พลาดนะ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับสิงห์สนามนะฮะณตอนนี้นะ อยู่ที่ 12 นะครับ ไม่เป็นไรนะ ก็ไว้เดี๋ยวปั่นนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพอมีสิงห์สนามเนี่ยคิดว่าน่าจะต้องพัฒนาฝีมือให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับสิงห์สนามนะครับ แล้วก็รถใหม่คันนี้นะฮะ Star Lord นะครับ ก็เรียกว่าใครที่สายฟรีนะ จัดได้เลยนะ จัดได้จัดเลยนะครับ เพราะว่ามันดีมากๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมไปสิงสนามกันนะฮะ ไปก่อนเลยครับ บ๊ายบาย